ขอต้อนรับนักธุรกิจ The Star Richy ทุกท่าน The Star Richy คือโอกาสทางธุรกิจที่ดีสำหรับทุกคน
The Star Richy ดร.กิติศักดิ์วงศ์ทิพย์พันธ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท The Star Richy จำกัด และกรรมการบริหารฝ่ายการตลาดบริษัท Coffee Slender ประเทศไทยจำกัด ประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายมากกว่า 33 ปี สร้างองค์กรที่ยอดธุรกิจรวมมากกว่า 10,000 ล้านบาท สร้างนักธุรกิจเงินล้านมากมาย สถิติพิชิตรายได้มากกว่า 7 ล้านบาทต่อเดือน
ยินดีต้อนรับนักธุรกิจ Star Richy ทุกท่านนะครับ ผมนายชยชนสวัสดิโชติรองประธานฝ่ายการผลิตสินค้าให้กับบริษัท The Star Richy และยังเป็นประธานกรรมการบริษัท Coffee Slender ประเทศไทยจำกัด ณ วันนี้เรามีความพร้อม ในเรื่องการผลิตสินค้าและโรงงานจากประสบการณ์ที่เราทำธุรกิจมามากกว่า 15 ปี วันนี้เรามีทั้งหมด 3 โรงงานนะครับ ตั้งบนพื้นที่ 3 ไร่ และมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 2,000 ตารางเมตร โรงงานที่ 1 คือ Coffee Slender ประเทศไทยจำกัด ผลิตชากาแฟ และผงชงดื่ม บริษัท Food for Future 2016 ผลิตในกลุ่มอาหารเสริมและ Innovative Product และโรงงานที่ 3 ก็คือ V Expert Laboratory ผลิตในกลุ่ม cosmetic และเวชสำอางนะครับ โรงงานเรามีฐานการผลิตณปัจจุบันนี้มากกว่า 7 ล้านซอง ดังนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจครับ เรามีความพร้อมในการผลิตสินค้าที่ดี และมีคุณภาพให้กับนักธุรกิจทุกท่าน ขอบคุณมากครับ
บอสพัชชี่ค่ะ เป็นผู้อำนวยการบริษัท Coffee Slender และเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท The Star Richy วันนี้นะคะ บอสพัชชี่ยินดีมาก ๆ เลยที่ได้ดูแลนักธุรกิจ The Star Richy ทุกท่านค่ะ และเรามีความพร้อมมาก ๆ เลยในด้านผลิตภัณฑ์ และระบบที่จะดูแลนักธุรกิจทุกท่านให้มีความคล่องตัวในการทำธุรกิจค่ะ ไม่ว่าท่านจะเป็นใครมาจากที่ไหน นักธุรกิจที่เข้ามา The Star Richy นะคะ ท่านจะได้รับการดูแลแบบ VIP ค่ะ ท่านจะได้ประสบการณ์การทำงานแบบใหม่ ๆ ท่านจะมีความสุขตลอดระยะเวลาในการที่ท่านทำงานอยู่ที่นี่เลย ทางบริษัทนะคะ เรายินดีที่จะ support นักธุรกิจทุกท่าน ให้ประสบความสำเร็จ และมีความคล่องตัวในการทำธุรกิจ ง่ายๆ สบายๆ จนกว่าทุกท่านจะถึงเป้าหมาย ดังนั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาที่นี่จงตั้งใจนะคะ และมีความสุขใช้ความสุขขับเคลื่อนทุกความสำเร็จนะคะ จงใช้ความสุขความสำเร็จตลอดเส้นทางที่ท่านทำงานอยู่ที่นี่ รับรองเลยว่าท่านจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ท่านจะได้รับผลลัพธ์แบบใหม่ๆ เพราะที่นี่คือพื้นที่ที่สร้างความเป็นไปได้ใหม่ให้กับทุกท่านค่ะ และพบกันที่เดือนละ10 ล้านนะคะ เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy
เพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy
The Star Richy.